สวัสดีครับวันนี้สั่งของชิ้นหนึ่งมาจากราชด้านะครับวันนี้จะมารีวิวให้ดู อันนี้มาจากราชด้านะครับ นั่นคือปั้มน้ำ ซัมเมอร์นะครับ ซัมเมอร์ ปั๊มนะครับ สิบสองโวลต์ ยี่สิบวัตต์นะครับ เขาบอกว่าส่งสูงนี่ห้าเมตรนะครับ ขั้นแรกก็จะทดสอบไฟสิบสองโวลต์ก่อนนะครับ เขาจะมีหัวมาให้แบบนี้ ใช้กับแจ็ค สิบสองโวลต์นะครับ ก็ DIY ตัดออก หรือว่าก็ต่อสายตัดออกแล้วต่อสายนะครับ นี่สายสายยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ปั๊มจิ๋ว รวมส่งแล้วสองร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับ มาดูกันเลยครับ เมื่อได้เตรียมปั๊มมาเรียบร้อยนะครับก็ต่อสาย อันนี้ก็ใช้กับกับโซลาร์เซลล์นะครับ ต่อสายโดยมีที่แจ็คเสียบนะครับ มีแจ็คเสียบเรียบร้อย ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ครับ สิบสองโวลต์ นี่ครับแผงเล็กนะครับ แผงเล็กสิบสองโวลต์ ประมาณ หนึ่งจุด หนึ่งสอง แอมป์นะครับ อันนี้กำลังไฟอยู่ที่ เต็มที่นะครับสิบแปดโวลต์นะครับ แผงยี่สิบวัตต์สิบสองโวลต์ยี่สิบวัตต์นะครับ มอเตอร์ตัวนี้ครับเป็นมอเตอร์ ไม่มีแปรงถ่านนะครับเขาเรียกว่ามอเตอร์ brushless นะครับ brushless มอเตอร์อันนี้ถอดน็อตออกมาให้ดูนะครับ คำว่า brushless มอเตอร์ก็คือมันจะไม่มีแปรงถ่าน มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ มันจะเป็นแม่เหล็กและตัวนี้ก็เป็นขดลวดอยู่ข้างในนะครับเป็นสนามแม่เหล็ก เมื่อกระแสไฟผ่านก็ทำให้ แม่เหล็กตัวนี้หมุนนะครับ ครับ แม่เหล็กตัวนี้หมุนก็ทำให้การปั่นน้ำอันนี้คือมอเตอร์ไม่มีแปรงถ่านนะครับ ครับถอดให้ดูเลยครับ เป็นมอเตอร์ไม่มีแปรงถ่านนะครับเป็น brushless นะครับ ต่อไปก็จะนำไปทดสอบไฟบ้านให้ดูนะครับใช้อะแดปเตอร์นะครับ ใช้อะแดปเตอร์ของจอคอมพิวเตอร์นะครับ นี่ครับ อะแดปเตอร์จอคอมพิวเตอร์นะครับ เสียบสายไฟไว้เรียบร้อย ตอนนี้ก็ DIY นะครับ ใช้ power supply ของจอคอมพิวเตอร์นะครับ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ หนึ่งจุดห้า แอมป์ก็ พอใช้ได้นะครับ เพราะมอเตอร์ตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์ก็ประมาณ หนึ่งจุดหก แอมป์นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แปลงไฟบ้าน ผ่านอะแดปเตอร์จอคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็มาเข้าสู่ปั๊มน้ำ ก็มา DIY ครับ อันนี้น้ำตก ใหญ่ไปนะครับ ถ้าน้ำตกเล็กๆกว่านี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ทำมาเป็น ปั๊มน้ำตกนะครับสำหรับมอเตอร์ ตัวนี้ครับ เป็นมอเตอร์ไม่มีแปลงฐานนะครับ สำหรับปั๊มน้ำจิ๋วๆนะเราก็จะได้น้ำตกออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สวยงาม แต่ปัญหาจงอยู่ที่ว่า ตัวนี้มันซื้อมานานแล้วไอ้ตัว น้ำตกนะครับ มันจะไม่เป็นแผ่นแบบนี้ มันจะไม่เป็นแผ่นน้ำแบบนี้นะครับ น้ำมันจะ ไหลย้อนกลับเข้าไปด้านล่างนี้นะครับทำให้น้ำมันมันพุ่งออกไม่พุ่งออกมาแบบนี้ ปัญหาก็คือ วิธีแก้นะครับ หาแผ่นพลาสติกหรือแผ่นไมล่าอะไรก็ได้ครับ มาติด มาติดทับด้านหน้านะครับ เพื่อให้น้ำออกมาเป็นแผ่นแบบนี้นะครับ เราก็จะได้น้ำตกที่สวยงาม อย่างตัวนี้นะครับ ยังไม่ได้ทำ นี่ครับ เมื่อน้ำออกมาแล้วมันไม่มันไม่พุ่งออกมานะครับ มัน ไหลย้อนกลับเข้าคืน มันไหลย้อนกลับเข้าคืนด้านล่างนะครับ มันก็ แทนที่มันจะพุ่งออกมาเป็นน้ำตก มันก็ไหลย้อนกลับคืนท่านี้ มีเทปตัวนี้นะครับ อันนี้ผมใช้เทปตัวนี้อยู่ เทป ปิดกันรั่วกันซึมอะไรต่างๆนะครับ เทป ก็เลยเป็นเป็นแผ่นพลาสติก หนาพอสมควรนะครับ ก็เลยตัด ตัดเสร็จแล้วก็เอามาทาบใส่ ตรงนี้นะครับ เพื่อให้น้ำตกมันพุ่ง พุ่งไม่ให้ย้อนกลับคืนไปด้านหลังนะครับ มาดูวิธีการทำ เป็นแผ่น กันรั่วกันซึมนะครับ ที่เขาขายอยู่ในร้าน DIY นะครับ ในโลตัส มันเป็นแผ่นพลาสติกนะครับ แล้วก็เป็นกาวที่เหนียวมากนะครับ เราก็จะนำมาตัดเป็นแผ่นเพื่อจะนำมาแปะ ตรงนี้นะครับ ความหนาความนั้นก็แล้วแต่ ต้องการนะครับ ตัดออกมาเลย พลาสติกนะครับตัด เราก็จะได้เป็นแผ่นออกมาแบบนี้นะครับ แต่เราจะเป็นมันจะเป็นเทปกาวนะครับเป็นเป็นพลาสติกที่หนาพอสมควรกาวอย่างเหนียวเลยนะครับ อันนี้ก็ร้าน DIY นะครับ ร้าน DIY จากโลตัสนะครับ มีขายนะครับ พวกถังน้ำแตกน้ำซึมน้ำรั่วเนี่ยเราก็ นี่ครับ เรามาแปะได้ เสร็จแล้วก็ ลอกกาวออกนะครับ เป็นกาวที่เหนียวพอสมควรนะครับ นี่ครับลอกแผ่นพลาสติกออก เหนียวมาก ติดมือ แล้วเราก็นำมาทาบ หนาบางแล้วแต่ชอบนะครับ แต่แล้วก็กดให้แน่นนะครับ ให้กาวมันสนิท กาวตัวนี้มันจะ ไม่ละลายน้ำนะครับมันจะเหนียว ขอให้พื้นที่เราติดนะมันแห้งสนิทนะครับ หรืออาจจะเป็นกาวแบบไหนก็ได้ครับที่เราหาแผ่นพลาสติกหรือแผ่นอะไรก็ได้แผ่นพลาสติก ที่มีความหนาหน่อยนะครับ ทากาวเข้าไปแล้วเอาแผ่นพลาสติกมาติดเพื่อเราจะได้ เสร็จแล้วก็เอาไปใส่น้ำตกนะครับ ชั้นต่อไป นี่ครับ ได้สามชั้นแล้วนะครับ น้ำตกสามชั้นจากมอเตอร์ จิ๋วๆนะครับ จากมอเตอร์จิ๋วๆแล้วก็ใส่ชั้นนี้เข้าไป น้ำก็จะพุ่งออกมาแบบนี้นะครับ นี่ เราก็จะได้น้ำตกที่สวยงามนะครับ แบบนี้ พุ่งลงมาสวยๆนะครับเพราะว่ามันมีแผ่นพลาสติก ไม่ให้กันไม่ให้น้ำมันย้อนกลับเข้าตัวท่านด้านล่างตัวฐานตัวนี้นะครับตัวชั้นตัวนี้นะครับ ปกติแล้วจะมีน้ำ ถ้าไม่มีตัวนี้นะครับน้ำจะย้อนเข้าไปแล้ว น้ำไม่พุ่งออกมาใส่ตัวนี้นะครับปริมาณน้ำก็ มันไม่ทำให้เป็นน้ำตกได้นะครับ ถ้าทำแบบนี้แล้วเห็นไหมครับ แต่ละชั้นมันก็จะพุ่งออกมาสวยงามแบบนี้นะครับ ขอให้ติดแผ่นพลาสติกเข้าไป นะครับ ทำให้น้ำไหลพุ่งออกมาไม่ย้อนกลับ ไปใต้ใต้ฐานนี้นะครับ มอเตอร์เล็กๆจิ๋วๆก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวออกให้ดูก่อนนะครับ นะครับมอเตอร์ รวมส่งแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับ สิบสองโวลต์ ยี่สิบวัตต์นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ ตอนนี้ใช้ไฟฟ้าอยู่นะครับ ใช้ไฟฟ้า ยังไม่ได้ใช้แผงโซลาร์เซลล์ที่จะใช้ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ให้ดูนะครับแผงโซลาร์เซลล์ให้ดู ตอนนี้ก็ใส่ชั้นเข้าไป แล้วก็ดูน้ำตกไหลพุ่งออกมา แบบนี้นะครับ ปั๊มตัวนี้เหมาะสำหรับออกมาทำน้ำตกสวยงามครับ จัดสวนจัดแต่งสวน ให้สวยงามมีน้ำตก ได้ยินเสียงน้ำตกทั้งวันนะครับ เดี๋ยวจะใส่แผงโซลาร์เซลล์ให้ดูนะครับ อาจจะเป็นหนึ่งแผงหรือสองแผงแผงยี่สิบวัตต์นะครับ เดี๋ยวต่อแผงโซลาร์เซลล์ให้ดูนะครับหนึ่งแผง ว่าจะเป็นยังไง นะครับ เพราะว่าแดด แดดไม่จัดนะครับ เดี๋ยวจะใช้สายวายมาต่อเป็นสองแผงให้ดูนะครับ ตอนนี้ต่อสองแผงแล้วนะครับ ปริมาณน้ำก็ยัง สู้ไฟฟ้าไม่ได้นะครับ แสงแดดอาจจะไม่เพียงพอนะครับ แดดอ่อนนะครับ เดี๋ยวจะกลับไปใช้เป็น ไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า แดด แดดไม่จัดนะครับ หรือถ้ามีบ่อปลาแบบนี้นะครับก็เอามอเตอร์ เขียวตัวนั้นนะครับมาใส่เพื่อทำเป็นระบบน้ำวน นะครับกรองน้ำนะครับ ให้บ่อบ่อปลานะครับ แบบนี้นะครับ เอามอเตอร์มาทดแทน ปั๊มไฟฟ้านะครับ นี่เป็นปั๊มไฟฟ้านะครับ ก็เอามอเตอร์ลูกนั้นมาทดแทนได้นะครับ นะครับหลังจากต่อไฟฟ้าเสร็จ น้ำก็จะได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับมอเตอร์ก็แรงนะครับ สิบสองโวลต์ หนึ่งจุดสี่ แอมป์นะครับสำหรับอะแดปเตอร์แปลงไฟฟ้าเป็นไฟบ้านนะครับ แอมป์คงที่อยู่ที่ หนึ่งจุด สี่ หนึ่งจุดสี่แอมป์นะครับมาดูตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ ซึ่งเพียงพอกับ ปั๊มนะครับปั๊มอยู่ที่ สิบสองโวลต์ยี่สิบวัตต์ก็ประมาณ หนึ่งจุดหก แอมป์นะครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ